วันนี้เนี่ยเรามีรายงานข่าวไปแล้วเนอะว่าคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเขานั่งรถไปเพื่อจะไปทำงานนี่แหละ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำสรุปว่าคนขับเนี่ยหลับในจ้ะ แต่ว่าก็เคราะห์ดีนะที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลยนะลูกเต้าอะไรก็ตกใจนิดนึงแต่ว่าทุกอย่างก็โอเคทุกคนหลายๆคนก็ ไม่เป็นอะไรนะอันนี้ก็ถือว่าโชคดีฟาดเคราะห์ไปนะแต่คุณเจนนี่สปิริตแรงกล้าอลังการล้านเจ็ดนี่เธอเขาโพสต์ใน Facebook นะบอกว่าสองงานคืนนี้เจอกันเหมือนเดิมนะคะหนูยังไหวค่ะสองทุ่มสิเกาจังหวัดตรังตามด้วยตีหนึ่งสทิงพระจังหวัดสงขลา สู้สุดลูก เต็มที่ คือยอมรับเลยในสปิริตเป็นเราอะเกิดอะไร <laughs> ใจคอไม่ดีแล้วเธอ ไม่ไหวนะแต่เจนนี่ยังสู้ต่อ เอางี้ใครไปเนี่ยนะให้ไปให้กำลังใจเจนนี่เยอะๆนี่สองที่นี้อ่ะไปเจอน้องเจนนี่ได้น้องเจนนี่ไหวนะอ่ะโชว์เต็มที่ก็สรุปว่าอุบัติเหตุเนี่ยไม่มีใครได้รับอันตรายนะจ๊ะ